อะไรเนี่ยเก็บเงินปลายทางที่21 บาทนะครับโหมันคืออะไรวะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
OHMSHOWstudio.
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก YouTube นะครับกลับมาพบกับ OHMSHOWstudio อีกแล้วนะครับวันนี้มีของมาส่งอีกแล้วจาก youpik เช่นเคยนะครับผม แกะดูกัน เดี๋ยวให้ดูราคาก่อนนะจะหาว่าโกหกนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ผมรับเงินอะไรเนี่ยเก็บเงินปลายทางที่21 บาทนะครับโหมันคืออะไรวะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ21 บาท อ๋อ มาแล้วครับ มันเป็นไอ้นี่ไง Boxer นะครับ ใส่ถุงมาอย่างดีเลยนะ Boxer เป็นเกงในผู้ชายนะครับ อ๋อมันเป็นกางเกงในแหละไม่ใช่ Boxer นะครับโทษที เป็นกางเกงชั้นในของผู้ชายนะครับ น่าจะเป็น free size นะตัวนี้ คือเรื่องของเรื่องอ่ะไหนดูข้างในนี้นะครับดูแบรนด์ข้างใน Munafie หรือเปล่านะครับ คือเรื่องของเรื่องนะครับผมตอนนั้นมันมีคูปองอยู่30พอดีนะครับ และสินค้าชิ้นนี้เขาก็วางขาย31 บาทไงใช่ไหมผมก็แลกก็เอาคูปองใส่เข้าไปเลยก็จริงๆแล้วก็ซื้อในราคา1 บาท นะครับแล้วก็ ใช้ค่าจัดส่ง20 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง20 บาทนะครับก็เลย เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับเก็บเงินปลายทางที่21 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ข้อเสียมันก็คือว่าตัวนี้มันช้าไปหน่อยครับส่งช้าหน่อยผมสั่ง31นะครับของนะมันมาถึง24นะครับซึ่งก็จะอยู่ในห้วงที่เขาแจ้งนะครับเพราะว่าในห้วงที่เขาแจ้งน่ะ เขาแจ้งว่าถึงประมาณวันที่25 เมษายนครับมันก็มาส่งเร็วกว่ากำหนด1วันนะครับแม่ก็เราก็รอกันไปนะครับของ pre-order เกงในชิ้นเดียว20เก็บเงินปลายทาง20 บาทนะครับ21 บาทก็ใครที่เป็น youpikker นะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับ ก็เลยว่าจะแนะนำว่าหาของที่มันเป็น สินค้าที่จัดส่งโดย youpik เองนะครับแล้วก็สินค้าที่จัดส่งโดย partner ที่อยู่ในไทยนะครับเพราะตอนนี้มันมี partner พวกแบรนด์สินค้าต่างๆเขาเข้ามาร่วมเป็น partner กับ youpik เนี่ยเยอะมากแล้วนะพวกสินค้าต่างๆพวกทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้าต่างๆแล้วมันจัดส่งในไทยเรานี่แหละนะครับ เพราะนั้นก็พยายามข้อไหนก็คือตรงดูตรงคำว่าจัดส่งนะครับตรงหน้ารายการสินค้าแล้วมันจะมีตรงเดี๋ยวผมทำกราฟิกไว้ให้นะ ดูนะครับว่าตรงไหนมันขึ้นดำเนินการโดย youpik แล้วก็ที่เป็น blank ว่างคือขึ้นจัดส่งแล้วก็ไม่ได้แจ้งว่าจะส่งจากต่างประเทศอ่ะพวกนั้นอาจจะจัดส่งเร็วนะครับเร็วกว่าช่วงนี้เราเอาของที่มันมีสต็อกในไทยมาขายกันก่อนแล้วกันครับมันจะจัดส่งเร็วกว่านะครับ ถ้าเป็นจะส่งโดยต่างประเทศแบบบางเจ้ามันก็ช้าบางเจ้ามันก็เร็วเราเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวจะโดนลูกค้าบ่นเอานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้เน้นเป็นเก็บเงินปลายทางถ้าอยากจะสั่งของที่มันมาจากต่างประเทศนะครับก็ให้เน้นเป็นเก็บเงินปลายทางไปนะครับเพราะว่าถ้ามันมาช้าเกินไปนะเราก็ยกเลิกได้นะให้ลูกค้าก็ยกเลิกไปถ้าลูกค้าเขาบ่นนะ พยายามเลี่ยงการโอนเงินนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะครับเพราะผมก็โดนมาแล้วเรื่องตอนสั่งหมวกอ่ะทุกวันนี้ยังไม่ได้ของเลยนะครับมันจะครบกำหนด27เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะมาส่งวันไหนนะครับ ถ้ามาส่งช้ามากกว่านั้นก็ จะทำเรื่องคืนเงินอะไรพวกนี้มันก็วุ่นวายไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้นะครับช่วงนี้เอาของที่มันสต็อกในไทยมาขายกันก่อนนะอย่างบางตัวที่มันเป็นสินค้าจากต่างประเทศก็ รอให้โควิดมันซาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะ ก็ฝากเอาไว้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็ ใครที่เป็น youpikker แล้วนะครับก็เข้ากลุ่มไลน์มาใครโหลดแอปแล้วใส่รหัสผมนะครับ63552ครับอย่าลืมเข้ากลุ่มไลน์มานะมีปัญหาเราจะได้สอบถามกันครับไม่งั้นเดี๋ยวอยู่ตัวคนเดียวมันโดดเดี่ยวอ้างว้างไม่มีแรงบันดาลใจนะครับโอเคบ๊ายบายเจอกันครับสวัสดีครับ